สวัสดีตอนนี้คุณอยู่เกม Sky และตอนนี้คุณอยู่กับช่วงรีวิวทราเวลตัวใหม่ เย้ เราจะมารีวิวทราเวลตัวใหม่ด้วยกันจุด เดี๋ยวนะ แล้วที่เราจะสบิด
ร้ายแรงร้ายแรง ปุยมุย
ป้าป้ามาแข่งกับผมป้ามาเต้นแข่งกัน ถ้าป้าชนะถือผมเรียกว่าป้าเก๋า เอาเปล่า
ได้สิจ๊ะหนุ่มน้อย เดี๋ยวป้าจะแสดงให้เห็นเอง
อ้าวเพลงมา ครั้งนี้ฉันชนะแน่ ได้เวลาโชว์ลีลาสุดเท่ มา วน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 ฮ่าฮ่าเป็นยังไงล่ะหน่านี่
หนุ่มน้อย เจ้าน่ะยังอ่อนหัด ลองเจอท่าในตำนานสักหน่อยเป็นไง เทคนิคในตำนานวายุทะลุอวกาศ
Discord ร้ายแรง